ไม่มีเกียร์ 126 นิ้ว เฟรมอลูมิเนียม เราจัดรายการอยู่ จากราคาขายเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ วันนี้โปรเตรียมตัวเที่ยวเดือนพฤศจิกายน 2566 ไม่มีเกียร์ดุมนะคะ จัดรายการอยู่เพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ จัดกันไปเลยจุกๆ ด้านนี้เลยค่ะเพื่อน นี่ เพื่อนๆคันไหนที่สนใจนะคะ ให้แคปรูปจักรยานที่ท่านสนใจ แคปไว้ นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ @kbike168 หรือเบอร์โทรศัพท์ 0928919659 น้องนายคันนี้ยังอยู่ไหม เท่าไหร่ เอาเพื่อนๆคันนี้นะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต้องมีทุกคลิป ไม่มีต้องโดนตำหนิแน่ๆเลย นั่นคือ Dahon รุ่น Boardwalk กระแสเขาแรงจริงๆ ไม่เคยตกเลยอะไรกันนักกันหนาเขาดียังไงหรอ เดี๋ยวเนยจะบอกให้ บางท่านเนี่ยเพิ่งเปิดเข้ามาชมเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไปขอคำแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าจะซื้อจักรยานพับสักคันเนี่ยเพื่อนๆที่บางครั้งเขามีประสบการณ์เขามีข้อมูลเขาก็จะบอกว่า Boardwalk เลย มีลูกค้าหลายท่านเข้ามาถาม คุณเนยเพื่อนผมแนะนำ Boardwalk มันดียังไงBoardwalk คันนี้ ไม่ใช่คันนี้รุ่น Boardwalk เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้วัสดุเป็น chromoly รหัส 4130 ตรงนี้นะคะ chromo เนี่ยคุณสมบัติคือเหล็กผสมกับมอลิบเดนัมและธาตุของโครเมียม ตัวเฟรมมันมีความยืดหยุ่นในตัวมันเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราขี่กระเทือนหรือกระแทกเนี่ยมันจะช่วยซับแรงกระแทกได้ระดับหนึ่ง ดังนั้นคนที่ปั่นอยู่บนเฟรมของ chromoly อ่ะ feeling ที่ได้คือจะได้รับความรู้สึกนุ่มนวล เนี่ยแหละมันจึงเป็นที่ยอดฮิตเหลือเกินสำหรับสายนักปั่นนะคะ หรือท่านที่ต้องการปั่นออกกำลังกายแบบสบายๆระยะยาวๆ หรือมากกว่า 20 นาทีในต่อรอบนะคะ ปั่นเล่นในหมู่บ้านก็ได้ จะลงสนามก็ได้ ออกทริปกับเพื่อนก็ได้นะคะ Dahon Boardwalk ตอบโจทย์ ในเรื่องของการพับได้พกพาสะดวก น้ำหนักไม่เกิน 15 กิโลกรัม ล้อขนาด 20 นิ้วนะคะ ชุดขับอยู่ที่ 7 speed คันนี้เนี่ย ล้อที่เพื่อนเห็นขอบขาวนี่คือล้อรุ่นของ Boardwalk มาครบๆเลยนะ คือเดิมๆนะคะ คอปรับระดับได้ แฮนด์ปรับองศาได้ shifter 7 speed ตัวนี้เบาะเป็นยังคงเป็น Dahon เบาะของ Dahon สีน้ำตาลคลาสสิกเลย และ สิ่งที่เพื่อนๆหลายท่านรอคอยถามเหลือเกินเนยเพจเงินเพจทองมาหรือยัง มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วเดี๋ยวให้ดูวันนี้มาด้วยกัน2คัน คันนี้สีแดงเลือดหมูฉ่ำๆสวยงามร่องรอยใช้งานมีไหมมีนะคะมีนิดๆหน่อยๆชอบรับได้ก็ซื้อกันไปนะคะจัดรายการไหมจัด เท่าไหร่แคปรูปสอบถามเข้ามานะคะคันนี้เป็น Boardwalk สีแดงเลือดหมูเพจเงิน แม่เหล็กหน้าหลังครบนะคะจมูกโด่ง ครบคุณสมบัติที่เพื่อนๆอยากได้ Dahon สีแดงเลือดหมูเพจเงินค่ะ ถัดมานะคะ Dahon Boardwalk สีเขียวน้ำทะเล เพจเงินค่ะ ล้อยังเป็นรุ่นของ Boardwalk ขอบขาวเดิมๆอยู่เลยคันนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ก้อง close up เพื่อนๆนะคะได้บอกเลยว่า รุ่นแบบนี้มาเนี่ยถ้าสนใจแล้วให้รีบแคปเข้ามาสอบถามแล้วรีบปิดดีลกันเลยนะคะ เพราะว่าพวกนี้ไปเร็วมากสถิติเพจเงินเพจทองเข้ามาในร้านอยู่ไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็ไปแล้วนะคะ และถัดมานะคะก็ยังอยู่ที่ Boardwalk ตัวนี้มีจมูกนะคะมีจมูก สีเขียวเขียวมะนาว7 speed เหมือนกัน มาดูว่าสีอะไรบ้างสีเขียวมะนาวค่ะ สีแดงนะคะสีแดง คันนี้ทางร้านเนยเปลี่ยนยางนอกในหน้าหลังทั้งชุดให้แล้วนะ save ไปกว่า 700-800 บาทแล้วนะคะคันนี้ ยางไม่ดีฉีกขาดขี่ไม่ได้เปลี่ยนให้ค่ะ แฮนด์เปลี่ยนให้ค่ะ ของไม่ดีเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนของใหม่แกะกล่องแกะถุงกันอย่างนี้เลยนะคะ สีเขียวนะคะ Boardwalk สีเขียว แฮนด์ใหม่แล้ว shifter ใหม่แล้วค่ะ พลาสติกยังไม่แกะเลย จัดสายด้วยเป็นยังไง นะ service ก็ทำกันอย่างนี้แหละค่ะ สีม่วงค่ะ ตัวนี้มีตัว 30 ปี Anniversary ของ Dahon ด้วยนะคะตัวนี้สีม่วง แฮนด์ใหม่แล้วนะคะ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมา ตัวนี้สวยสวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะไม่มีจมูก ไม่มีจมูกแต่สภาพสวยมาก ตัวถังสวยฝั่งนี้มีร่องรอยนิดหน่อยนะคะร่องรอยนิดหน่อย รับได้ก็ซื้อกันไปนะคะจัดโปรโมชั่นทั้งหมด Boardwalk สูงสุดลด 1,000 บาทค่ะ จากราคาขายลด 1,000 บาท มาต่อกันที่สีฟ้าเทา นี่สีฟ้าเทา มีที่ใส่กระบอกน้ำด้วยนะคะ ขออภัยค่ะแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวเนยยกให้ นะ สีดำ สีดำ สีเทา หมดหรือยังน้องเนย ยังไม่หมดนะเพื่อนๆมองหันไปดู Boardwalk ก่อน มีสองแถวเลยนะ แถวนี้เดี๋ยวจะพาไปแถวที่สองค่ะ Boardwalk แถวที่สองนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีส่วนที่เป็นเฟรม chromoly อยู่ นะ ทำไมในพูดอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวมันจะมีตัวที่เป็นเฟรมเหล็ก high ten ก็มีนะคะอ่ะตัวนี้เป็น Boardwalk เนี่ยเฟรม chromoly รหัส 4130 สีเทา นะคะจานทำไมสวยอย่างนี้ล่ะ เปลี่ยนใหม่สิจ๊ะ เคไบ168 service แบบนี้ค่ะจานใช้ไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนทั้งขาเลยค่ะมาทั้งชุดอย่างนี้เลยใหม่กริบ เปลี่ยนใหม่แล้วจ้ะคันนี้ใครได้ไปก็คุ้มนะคะ เปลี่ยนใหม่ shifter เปลี่ยนให้ใหม่ สีบรอนซ์เงินค่ะ เก็บสายแล้วเรียบร้อย shifter เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ shifter เปลี่ยนเพราะว่าของเดิมมาแตกบ้างหักบ้างจับเกียร์ไม่อยู่บ้างก็ต้องเปลี่ยนนะคะลูกค้า สีดำค่ะ และตัวที่นายบอกว่า Boardwalk ที่เป็นเฟรมเหล็ก high ten ก็จะเป็นรุ่นธงชาติเนี่ยไหม high ten เหล็ก high tensile เหล็กชนิดพิเศษรีดให้บางเพื่อคุมน้ำหนักไม่เกิน 15 กิโลกรัม สีส้มค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็สีส้ม Dahon Boardwalk โปรเตรียมตัวเที่ยวประจำเดือนพฤศจิกา 2566 จัดรายการลดสูงสุด 1,000 บาท เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ รีบแคปรูปเข้ามานะเพื่อนๆรถสวยๆ มาเร็วก็ได้รถสวยได้เลือกก่อนนะคะ และถัดจาก Boardwalk เนยจะพาเพื่อนๆมาดูรุ่น High Performance ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งคือตัว Speed Dahon Speed เขายังคงใช้เฟรม chromoly รหัส 4130 วัสดุเดียวกันกับ Boardwalk เลยค่ะ แต่ดีไซน์ตัวถังเนี่ยแตกต่างกันแบนเริ่มเป็นรีเป็นแบนแล้วนะคะ ต้องแหวกอากาศและ ล้อเนี่ยเปลี่ยนแล้วเป็นล้ออลูมิเนียม 2 ชั้นนะเหนือชั้นขึ้นมาพร้อมที่จะแหวกอากาศได้ดี ไม่เพิ่มไม่มีแรงต้านนะคะ แรงต้านน้อยลง ชุดขับอยู่ที่ 678 speed เห็นก้านเบรกไหมให้พี่ก้อง โพสตัวนี้ ก้านเบรกยังเป็นของ Dahon นะคันนี้นะ หน้าหลังเลยนะคะ บันไดพับได้ คอปรับระดับได้ Speed สีขาวค่ะ แล้วก็ Dahon Speed เช่นเดียวกัน คันนี้สีจะออกดำๆเขียวๆนะคะดำๆเขียวๆ แกนล้อคันนี้แกนล้อปลดเร็วหน้าหลังนะ แกนล้อปลดเร็วหน้าหลังล้ออลูมิเนียมของ Kinetic แบรนด์ของเยอรมัน คอปรับระดับได้นะคะ นี่แฮนด์ของแบรนด์ดังเลยนะ แฮนด์อย่างดีนะคะเพื่อน แล้วก็ปลอกแฮนด์ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ shifter ใหม่ จัดสายให้ด้วย มีเวลาเราทำให้นะคะ แบบนี้เลย Dahon Speed มีโปรโมชั่นเช่นกัน สนใจสอบถามเข้ามาแอบกระซิบนิดนึง ต่ำหมื่นค่ะ Dahon Speed ราคาต่ำ10,000 บาท ต่ำกว่านั้นค่ะ 10,000 บาทมีทอนนะจ๊ะ และตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ Dahon เป็นทรงมินิหมอบ รุ่น Dash Antenna เฟรมอลูมิเนียม พับได้ไหม ได้นะคะ มีจอ จะมีเหมือนฟันฉลาม ไม่ได้แตกไม่ได้หักนะคะ เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกจอนะคะ เหมือนฟันฉลาม ไขจุดนี้ ไขจุดนี้ ข้างบนและข้างล่าง แล้วพับทีเดียว ล้อ น่าสนใจตรงล้อที่ให้มา ขนาดล้อ 451 เส้นผ่าศูนย์กลาง 22 นิ้ว ยางหน้าแคบ save แรง หน้าสัมผัสน้อย save แรงผู้ปั่น แกนล้อปลดเร็ว หน้าหลัง ชุดเบรก นี่ ชุดเบรกของ Tektro นะคะเพื่อนนะชุดเบรกของ Tektro ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งค่ะ จานหน้า 2 ใบ เฟืองหลังเท่าไหร่ 3 4 5 6 7 8 speed 8 2 16 speed มีหูรับมากับตัวถังเลย นี่คือ Dash Antenna ค่ะ และตอนนี้นะคะเนยพาเพื่อนๆมาอยู่กับรุ่น Tern นะคะ ไม่ใช่รุ่น Tern ขออภัยค่ะ แบรนด์ Tern นี่ค่ะเพื่อนแบรนด์ Tern นะคะ แล้วก็โลโก้ของ Tern เนี่ยจะเป็นรูปนกเป็นแบบพับกระดาษพับนะคะTern เนี่ยเป็นแบรนด์ของไต้หวันสัญชาติไต้หวันเลย และจุดแข็งของ Tern เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของนวัตกรรมที่ใส่เข้าไปในจักรยาน เพราะฉะนั้น Tern เนี่ย standard เลยตั้งแต่รุ่น standard 7 speed ขึ้นไปก็แล้วแต่เนี่ย เวลาปั่น feeling เนี่ยจะได้ในเรื่องของเบา นุ่ม พุ่ง เร็ว เวลาลอยตัวไปแล้วเนี่ย Tern จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากๆ ลูกค้าของเนยที่เข้ามาเนี่ยมาลองปั่น Tern แล้วไม่มีใครปฏิเสธเลยสักคนหนึ่งมีความเห็นเดียวกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะชอบมากๆ เพราะว่ามันนุ่มนวลมากนะคะ แต่ทีนี้เนยจะพาเพื่อนๆมาดู Tern ที่สเปคสูง Tern ที่ High Performance นะคะ มาดูเริ่มจากคันนี้หายากนะหายาก ตัวนี้เป็นตัว Tern Verse P 20นะคะ Tern Verse P 20 20 ก็คือเฟืองหลัง 10 speed นะคะเฟืองหลังจะเห็น 10 speed การที่มีตัวเฟืองเยอะๆเนี่ยมันทำให้ตัวเฟืองเนี่ยเฟืองของมันมันจะชิดระยะจะชิดกัน เวลาเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะ smooth มากๆ นิ่มนวลมากๆนะคะ แล้วจานหน้าเนี่ย2ใบ 10 2 20 speed นะคะ ตัวนี้เนี่ยยางที่ติดมากับรถเนี่ยเป็นยาง slick ไร้ดอกของ Schwalbe แล้ว เพื่อนมาดูตัวนี้ค่ะอุปกรณ์ แกนล้อเป็นของ Kinetic แบรนด์ของเยอรมันเฉกเช่นเดียวกับล้ออลูมิเนียม 2 ชั้นของ Kinetic นะคะ ชุดเบรกเป็นตัวของ Kinetic เช่นเดียวกัน ครบชุดเซ็ตครบเลย มาดูตัว shifter เนี่ยเป็น SRAM XS 10 Speed นะคะ แล้วก็ด้านซ้าย SRAM X5 2 Speed เพราะจานหน้า 2 ใบ แฮนด์ปรับเก็บได้นะตัวนี้พับได้ แกนล้อปลดเร็ว และนี่คือตัว Tern Verse P 20 เฟรมอลูมิเนียม น้ำหนักเบา น้ำหนักเบานะคะ และตัวนี้หายากนะเนยแนะนำ ขี่ดีนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Tern Verse N8 8 speed เฟืองหลัง 8 speed นะคะ จานหน้าใบเดียว เพื่อนๆดูตัวนี้ ไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้ ที่ตัวถังจะมีหู หูนี้ไว้รองรับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ up speed ขึ้น จากจานหน้า 1 ใบ สามารถเพิ่มเป็น 2 ใบได้เลย ไปต่อได้นะคะ ไปต่อได้ เหมือนที่เนยใช้ Speed Falco ไปต่อได้นะคะ up เป็น 2 จานเลย ตัวนี้นะคะเป็นเฟรมอลูมิเนียม ล้อเป็นล้ออลูมิเนียม 2 ชั้นนะคะ ส่วนยางเนี่ยทางร้านเนี่ยเนยเปลี่ยนให้ใหม่กริบเลย เป็นยาง slick ไร้ดอก ยางนี้ใหม่แล้ว แค่ยางก็คุ้มแล้วนะคะ แกนล้อปลดเร็ว แกนล้อปลดเร็วนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบา ขี่ดีมากๆเลย ตัวนี้นะคะ เบาแล้วขี่ดี สิ่งที่ได้เนี่ยก็คือ เบานุ่มนวลพุ่งเร็ว แล้วด้วยยางที่เป็นยาง slick เนี่ยหน้าสัมผัสน้อยเนี่ยมันทำให้ save แรงผู้ปั่นได้มากเลยนะคะ และนี่คือ Tern High Performance ค่ะ และเราจะพาไปเทียบกับตัว Tern เพื่อนๆบอกว่า ผมไม่ต้องการสเปคเยอะหน่อย แค่ขี่ออกกำลังกายในหมู่บ้าน ควรจะดู Tern รุ่นไหนดี มาดู Tern ตัวนี้ค่ะ ที่เนยบอกว่าเวลาลอยตัวแล้วนุ่มนวลมากก็คือ Link B7 มีอยู่2สี สีน้ำเงินกับสีดำคาดแดง เฟรมเนี่ยเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะดูตัวจุดพับเขาสวยงามมากนะคะ บันไดพับได้ ชุดขับนะคะอยู่ที่ 7 speed เฟรมอลูมิเนียมบังโคลนหน้าหลังครบคันนี้คอปรับระดับได้ อีกคันหนึ่งก็จะเป็น สีดำคาดแดง ราคาโปรโมชั่นมีไหมคะ มี เพื่อนๆสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย นี่คือ Tern Link B7 ค่ะ